ค่ะก็เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของตีฆ้องร้องป่าวนะคะเรายังคงคุยกันเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงานแต่ว่าก่อนที่จะมาพูดคุยกับอาจารย์ต่อนะคะเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะช่วงนี้ขอเชิญชวนน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะและก็ผู้ที่สนใจทุกท่านค่ะเข้าร่วมงานเปิดบ้าน
ครับ
Open House นะคะเจาะรั้วมืออาชีพกับมหาวิทยาลัยเนชั่นค่ะเข้าเยี่ยมชมพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับมืออาชีพตัวจริงนะคะในวงการข่าวค่ะรวมทั้งมาไขความลับนะคะการเรียนแบบมืออาชีพและความสำเร็จอย่างมืออาชีพค่ะโดยคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะพร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและในเครือเนชั่นกรุ๊ปนะคะมหาวิทยาลัยเนชั่นศูนย์เนชั่นบางนานะคะ Open House ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2555 นี้เริ่มตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 12 น.ค่ะ ตามข้อมูลที่ขึ้นทางหน้าจอเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเปิดภาคเรียนกันแล้วด้วยค่ะอาจารย์
เปิดภาคเรียนครับ ครับผมครับ
แต่เรามาคุยกันที่เราค้างไว้นะคะแล้วในช่วงนี้ก็คุณผู้ชมถ้ามี
ครับ ครับ
ปัญหาปรึกษาอยากปรึกษาปัญหาทางด้านกฎหมายก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ครับไม่ ครับไม่จำเป็นต้องเรื่องแรงงานฮะเรื่อง
ใช่ไม่จำเป็นต้องเรื่องแรงงาน
อะไรก็โทรเข้ามาฮะถ้า
เรื่องการกู้ยืมเงิน
ได้ทุกเรื่องฮะ
นะคะได้ทุกเรื่องเลย
ครับ
ค่ะ
เรื่องไหนตอบไม่ได้เดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาให้อาจจะโทรมาหลังไมค์หรือจะโทรมาสัปดาห์หน้าหรือท่านอาจารย์ท่านอื่นๆในแต่ละวันก็สามารถตอบได้นะฮะแต่ถ้ามีประเด็นไหนที่ตอบได้ผมจะตอบให้แต่ถ้าประเด็นไหนที่ผมยังไม่แน่ใจผมจะกลับไปค้นหาให้เพราะกฎหมายเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มีเยอะมากฮะเหมือนหมอฮะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันต้องนำเรียนนักกฎหมายจะเหมือนหมอตรงที่ว่าหมอจะมีหมอหัวใจหมอตาหมอจมูกเดี๋ยวนี้กฎหมายก็จะมี
ค่ะ ค่ะ ก็แบ่งไปหลายสาขา
แบ่งหลายสาขากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญากฎหมายแรงงานกฎหมายการค้าระหว่างประเทศกลาง
ค่ะ
กฎหมายแพ่งพาณิชย์กฎหมายอาญากฎหมายปกครองโอ้เยอะมากฮะเยอะมากครับ
ค่ะ ก็ต้องแบ่งแยกสาขากันไปนะคะเรามาต่อในประเด็นที่เราคุยกันค้างไว้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ใน ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับโรงงานถ้ามีผลกระทบเกี่ยวกับสารเคมีรั่วไหลหรือว่า
ครับ ครับ
โรงงานที่ได้รับผลกระทบเรื่องของไฟไหม้
ครับ ครับ
ค่ะ
ดังนั้นคือผมแนะนำครับในกรณีที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะฮะสิ่งแรกท่านทำได้ก็คือท่านสามารถไปร้อง โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพูดต่อพอดีมีสายเข้านะฮะ
ค่ะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวค่อยกลับมาในประเด็นของแรงงานที่
ชาวบ้าน
ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะใน
ที่อยู่ครับได้รับผลกระทบครับ
พื้นที่ใกล้เคียงแต่ว่าช่วงนี้มีสายของคุณวิรัตนะคะคุณวิรัตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวิรัตครับ
ครับ
เชิญค่ะสอบถามเรื่องอะไรคะ
คือว่าผม ลูกพี่ลูกน้องผมเขาจะ เอาเงินแล้วก็จะขายที่แต่ผมจะทำเรื่องขายฝากก่อนพอดีที่ดินเนี่ยมัน เพิ่งโอนได้มาจาก พ่อแม่จะเสียไปแล้วตอนนี้เพิ่งโอนเพิ่งทำเรื่องโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองแต่เขาจะมาขายฝากให้ผม
ครับ
ค่ะ
เออนิดหนึ่งนะฮะก็คือ
เพิ่งโอนได้ปีกว่าๆปีหรือ 2 ปีนี่แหละ
ที่ ครับที่ดินของคุณวิรัตหรือของพี่น้องครับ
ถ้าขายฝากได้ไหม
ฮัลโหลครับที่ดินตอนนี้เป็นชื่อของใครครับ
ฮัลโหล ชื่อของพี่สาวนั่นแหละก็โอนชื่อ
อ๋อที่ดินเป็นชื่อ ของพี่สาวได้ใช่ไหมครับได้รับมรดกมาถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ครับผมแล้วคราวนี้คุณวิรัตต้องการทราบอะไรฮะถามว่าสามารถทำสัญญาขายฝากได้หรือไม่ใช่ไหมครับ
ครับ
สามารถทำสัญญาขายฝากได้ครับคุณวิรัตครับ
ได้เหรอแต่
ไม่ติดขัดครับ
อ๋อไม่ติดขัดเหรอแต่มันจะเสียภาษี
ครับ
ว่าถือครองที่ดินไม่เกิน5 ปีอีกจะแพง
อ๋อไอ้นั้นเราเรียกว่าภาษีธุรกิจเฉพาะครับถ้าในกรณีได้รับโอนมาไม่เกิน5ปีแล้วท่านทำการโอนต่อเนี่ยก็จะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะครับ
อ๋อเขาเรียกภาษี
นั่นคือถ้าต้องการเลี่ยงตรงนี้ไม่ใช่เรียกว่าเลี่ยงต้องการประหยัดภาษีตรงนี้นะครับผมใช้คำพูดว่าผิด
ค่ะ
ครับครับ
ท่านก็อาจจะถ้าเป็นพี่น้องกันก็อาจจะไปเพียงแค่ทำสัญญาจำนองก็ได้นะฮะท่านเสียภาษี ท่านเสียค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 1%
กลัวถ้าทำจำนอง ก็กลัวมันยืดเยื้อต้องถึงเวลานั้น <laughs> เขาไม่ยอมทำขายฝากไม่อะไรอย่างนี้นะ
อ๋ออันนี้ผมนำเรียนได้ทั้งสองทางครับคือประชาชนเข้าใจว่าขายฝากเป็นวิธีที่
จะทำขายฝากกัน
safe ครับ เพราะเมื่อถึงกำหนดระยะเวลาปั๊บนะครับกรรมสิทธิ์เนี่ย
ครับ
ก็เป็นของคุณวิรัตไปเลยนะครับ
ครับนั่นแหละมันจะ
แต่มันจะมีภาระครับค่าทำสัญญาขายฝากท่านเสียค่าธรรมเนียมเท่ากันกับการซื้อขายที่ดิน
ซื้อขายที่ดินเลยเนาะ
ใช่ท่านเสียค่าธรรมเนียมท่านจะเสียค่าธรรมเนียมตรงนี้สูงมาก แต่ถ้าท่านทำจำนองท่านเสียแค่
อืม ครับ
1%จากเงินวงเงินที่ท่านจำนองสมมติท่านที่มูลค่า10ล้านท่านจำนองแค่ล้านเดียวอย่างเงี้ยถูกไหมครับท่านเสีย 1%ของ1ล้านเสียแค่10,000เดียวแต่ถ้าไปซื้อขายที่ทำขายฝาก10ล้านท่านอาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียม
ครับครับ ครับครับ
หลายแสนนะฮะก็ตกประมาณ 5% ของวงเงินตรงนั้นประมาณ 500,000 กว่าบาทในการเสียค่าธรรมเนียมตรงนั้นเนี่ยคือต้องคุยให้ดีว่าภาระการเสียค่าธรรมเนียมนั้นอยู่ที่ใครอยู่ที่ผู้ขายฝากหรือผู้ซื้อฝาก
ครับครับ ครับครับครับ
นะครับเพราะสุดท้ายแล้วคนที่มาทำขายฝากจะไม่ได้เงินครบตามที่ต้องการพอไม่ได้เงินครบตามต้องการเอาเงินไปใช้ไม่พอที่นี้ก็ต้องตกเป็นของคุณวิรัตไปคุณวิรัตก็จะเป็นคนรับภาระไปอยู่ดีฮะ
ครับ ครับครับครับ
ครับผมครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคนะครับคุณวิรัตครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ แสดงว่าจำนองจะดีกว่าใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ คือไม่อย่างนั้นฮะคือแต่ถ้าจำนองเนี่ยท่านต้องไปบังคับจำนองแต่บางทีถ้ามาฟังผมอาจจะบอกว่าผมพูดผิดไม่ใช่พูดผิดนะคือผมพยายามมองภาระในการเสียค่าธรรมเนียม
ค่ะ อืม
การทำสัญญาขายฝากเนี่ยดีสำหรับผู้ซื้อฝาก
ค่ะ
แต่ไม่ดีสำหรับผู้ขายฝากเพราะโดยส่วนใหญ่เขาจะผลักภาระมาให้ผู้ขายฝาก
ค่ะ
สุดท้ายท่านต้องการเงินสมมติท่านต้องการได้เงิน100 บาท แต่ท่านไปเสียค่าธรรมเนียมประมาณ3บาท4บาทหรือ5บาทไปแล้ว
อืม
ท่านก็ได้เงินไม่เต็มจำนวน
ค่ะ
พอได้เงินไม่เต็มจำนวนมันก็จะเกิดปัญหาว่าเงินที่ท่าน plan จะไปใช้ในการทำกิจการนั้นๆก็ไม่พอ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นปัญหางูกินหางที่เกิดคดีขึ้นในศาลโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
งั้นคุณวิรัตก็คงจะต้องมาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะว่าจะเลือกเอาแบบไหนอาสายต่อไปค่ะคุณเกษราค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณเกษรารบกวนฟังทางโทรศัพท์นะคะปิดเสียงโทรทัศน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณกฤษรายังอยู่ในสายเปล่าครับ ครับ คือมาพูดต่อเรื่องจำนอง
ค่ะ
เนี่ยเสียค่าธรรมเนียมน้อยฮะ 1% ของยอดเงินจำนองไม่ได้ตามมูลค่าที่นะฮะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวสายเข้ามาแล้วคุณกฤษรา
อ่า มาแล้วนะคะคุณเกษราค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณกฤษราครับสวัสดีครับ
ค่ะ เนี่ยเราจะได้
ฮัลโหล
เดี๋ยวตรวจสอบสายโทรศัพท์ของคุณเกษราค่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวตรวจสอบสายก่อนนะ ในส่วนจำนองเนี่ยโอเคอาจจะเป็นภาระกับผู้ซื้อฝากหรือผู้รับจำนองนิดนึงคือถ้าในกรณีเขาไม่ชำระ
ค่ะ
นะครับ เราต้องไปบังคับจำนองซึ่งการบังคับจำนองจริงๆก็ไม่ได้เรื่องยุ่งยากผมนำเรียนแค่วิธีการจะ
อืม
pay safe สำหรับผู้ ให้กู้หรือผู้รับจำนองตรงนี้นะฮะก็คือท่านเป็นคนถือโฉนดเอาไว้
อืม
แล้วเขียนในสัญญากู้แล้วเขียนในสัญญาจำนองชัดเจนว่าผู้จำนองเนี่ยได้มอบโฉนดให้กับผู้รับจำนองเหมือนอย่างธนาคารทำฮะเวลาเราจะไปซื้อบ้านเห็นไหมฮะเราจะขอสินเชื่อแบงก์ในการปล่อยสินเชื่อแบงก์ก็จะยึดโฉนดไว้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ดังนั้นท่าน safe ครับ ไม่ว่าเขาไปฟ้องติดคดีที่ไหนก็ตามท่านจะเป็นเจ้าหนี้รายแรกที่ได้รับเงินชำระ
อืม
ท่านถือว่าท่านได้เป็นการช่วยลูกหนี้ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเว้นแต่ว่าท่านเจตนาจะยึดที่เขาโอเคนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับดังนั้นคือผมจึงก็แล้วแต่มุมมองครับมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดเพียงแต่ว่าผมมองในมุมมองของความเป็นกลางที่ว่าคือจะลดภาระให้กับ แต่ละฝ่ายเพราะการที่เข้ามาทำขายฝากก็ดีหรือจำนองก็ดีเขามีเจตนาเดียวกันคือเข้าที่มาเป็นประกัน
ค่ะ
และถึงเวลาจะเอาเงินมาใช้คืนนั่นคือจุดมุ่งหมายแต่ถ้าท่านทำขายฝากปั๊บท่านต้องเสียค่าธรรมเนียมเทียบเท่ากับการซื้อขายที่ดิน
ค่ะ อืม
เยอะนะฮะ แค่บ้าน
ค่ะ ก็ต้องดูที่เท่าไหร่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับดูใช่ครับดูที่เจตนาและบางรายก็พยายามจะหลบเลี่ยงเหมือนกับว่า มี
ค่ะ
ครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ค่ะสายจากคุณสุรศักดิ์ สวัสดีค่ะคุณสุรศักดิ์
ครับท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
คะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณสุรศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับคือ กับผมเป็นอดีตลูกจ้างนะครับของรัฐวิสาหกิจการรถไฟครับ
อ๋อครับครับคุณสุรศักดิ์ครับเชิญครับ
ตอนนี้ ครับกับพระขอบคุณครับท่านอาจารย์คือ ผมปัจจุบันรับเงินทุนสงเคราะห์เป็นเขาเรียก เงินสงเคราะห์รายเดือนนะครับท่านอาจารย์
ครับครับ
ตอนนี้ปรากฏว่า ผมก็ไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่รถไฟที่หักเงินผมก็
ครับ
พบความจริงว่า เจ้าหน้าที่การรถไฟกับ เจ้าพนักงานบังคับคดีร่วมมือกันทุจริตนะครับ
ครับ
คือ
ทุจริตยังไงฮะ
หักเงินของเงินสงเคราะห์รายเดือนที่เกิดจากการสะสมคล้ายๆกบขนะครับท่าน
อ๋อครับครับ
ไอ้ตัวบขเนี่ยมันเกิดหลังจาก เพราะการรถไฟอายุยาวนาน100กว่าปี
ครับตั้งแต่สมัยร.5ครับ
ฮะตอนนี้มันเริ่มหักเกินตั้งแต่2494 60 ปีครับท่านอาจารย์
ครับ ครับครับท่านครับ
ตอนนี้ไอ้กองทุนตัวเนี้ย มันก็เหมือนกับกบขปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่า ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ย กฎหมายเขาห้าม ไม่ให้หักใช่ไหมครับเพราะเป็นข้าราชการใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ครับ ครับครับใช่ครับ
ฮะแต่ปรากฏว่า ผมไปสืบทราบว่า พนักงานบัญชีเนี่ยหรือผู้บังคับผู้ใหญ่ของการรถไฟเนี่ยนะฮะ
ครับ
ปล่อยหักเงินโดยพลการเนี่ยโดยไม่แจ้ง กล่าวมันเหมือนกับยักยอกผมไปโดยตรงเลยนะครับแต่นี่มันไม่ใช่ผมคนเดียวครับท่าน
ครับ ครับ
รวมแล้วประมาณเกือบ 5,000 กว่าคนเนี่ยนะฮะ
อืมครับ
ไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้
ครับเรื่องใหญ่ครับ
จะเปลี่ยนผู้ว่าการด้วย ผู้ว่าการท่านปัจจุบันนี่ก็ ท่านก็ไม่ค่อยดูแลเรานะฮะ
ครับ
ซึ่งก็คือ ชื่อไปได้ครับท่านอะไรนะไอ้ ทัพเจริญนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้นะฮะ
ครับ
ยุทธนาทัพเจริญเนี่ยนะครับซึ่ง
ครับ
ค่ะ
จะปลดแล้วนะฮะอีกเดือนกว่าๆเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ เขาก็เป็นอดีตทนาย